สวัสดีค่ะ จิ๊บค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่รักความอ่อนเยาว์ วันนี้จิ๊บมี item ตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำบอกต่อนะคะ ก็คือฟินเดเลสซีนะคะ เป็นวิตามินซีของหมอแซมค่ะ นี่เลยค่ะฟินเดเลสซีจากฟินเดเลสคลินิกของคุณหมอแซมนะคะ ตัวนี้มีดียังไง ตัวนี้เป็นสามราชาผลไม้ที่ทั่วโลกยอมรับนะคะ ราชาผลไม้คือผลไม้ที่ทั่วโลกนะคะ เขายกย่องว่ามีสารที่จะปกป้องเซลล์ให้แก่ช้า ปกป้องการเป็นเซลล์มะเร็ง ปกป้องการทำลายเซลล์ให้เสื่อมสลายไปนะคะทำให้เรามีอายุยืนผิวพรรณสดใส ปกป้องจากแสงแดดที่สำคัญนะคะ อาจารย์แซมยังใส่ลูทีนซีแซนทีน ซึ่งเป็นรงควัตถุที่พบมากในบริเวณดวงตา จะปกป้องตาจากโรคต่างๆนะคะ ที่ใส่ในปริมาณงานวิจัยรับรองและพอเพียงนะคะ ถ้าเทียบ แล้วเนี่ยเราใส่สารสกัดมากกว่าสารสกัดในตลาดหลายเท่ามากๆเลยนะคะ นอกจากฟินเดเลสซีจะมีถึง สามสิบสอง สารสกัดในการปกป้องเซลล์ไม่ให้เสื่อมแล้ว เรายังมีรงควัตถุที่ติดหนึ่งในหกนะคะ ในการต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นดาวเด่นของโลกเลยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยแคโรทีนอยด์นะคะ ที่ปกป้องเซลล์เราไม่ให้แก่เนี่ยพบมากกว่า หกร้อย ชนิดนะคะ แต่มีหนึ่งในหกนะคะ ที่ปกป้องเซลล์ได้ดีมากๆเลยนะคะฟินเดเลสซีนะคะ พบติดอันดับหนึ่งในสี่ของโลกนะคะ ในการปกป้องเซลล์ ฉะนั้นใครที่ทานเนี่ย น่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ สาวกที่ต้านแก่เนี่ยห้ามพลาดฟินซีนะคะ หลายคนสงสัยนะคะว่าฟินซีตัวนี้ทานแล้วเห็นผลยังไง ผิวมันจะชมพูละเลื่อนะคะ ดูเหมือนคนสุขภาพดีแล้วก็มีออร่าที่สำคัญจะทำให้เราหน้าเด็กขึ้นด้วย เห็นชัดๆเลยก็คือหลังมือจิ๊บนะคะ ตอนนี้กับใบหน้าเนี่ยสีผิวใกล้เคียงกันแล้วนะคะ เวลาเราอาบน้ำเนี่ยเวลาสัมผัสตัวเนี่ยผิวก็จะลื่นมากเลยเหมือนผิวเด็กนะคะ ถ้าใครอยากมีผิวเด็กง่ายๆ ผิวชมพูง่ายๆ สุขภาพดีในราคาที่สุดประหยัดนะคะ อย่าลืมฟินเดเลสซีนะคะ